ครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับเจอกันวันนี้วันที่3 เมษายนพี่น้องนะครับวันพฤหัส ยามค่ำนะครับพี่น้องครับ วันนี้เราอยู่กันกับชวนชมดอกชั้นเดียว เป็นสายพันธุ์ขอให้รวยนะครับชวนชมนั่งแท่นเอาไว้พี่น้อง และพิเศษหน่อยคือ การทำโคนคู่นะครับต้นนี้ พิเศษมากเลยนะครับนี่ จากเดิมที เป็น2ต้นพี่น้องครับ ตัดมาทำให้มันเป็นต้นเดียวนะครับ ความพิเศษของต้นนี้นะครับ และ ความสวยงามของการให้ดอกสำหรับชวนชมดอกชั้นเดียว ขอให้รวยนะพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องครับ จะรอดไหมวันนี้นะครับ ถ้าตกมาก็คงจะหนักเอาเรื่องอยู่ มีแววตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับกรุงเทพพี่น้องกรุงเทพนะครับ ใจไม่อยากให้ตกหรอกพี่น้องครับสงสารคนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ เป็นชวนชม ดอกชั้นเดียวนะครับพี่น้อง ก็วันนี้ จะพามาดูชวนชมนั่งแท่นลอยนะครับแท่นลอยและ กิ่งชวนชมที่เหมาะกับการนั่งแท่นนะครับ สวยงามพี่น้องต้นนี้ ก็สำหรับชวนชมแท่นลอยพี่น้องครับแท่นลอยก็คือการที่เราเอาต้นตอ ไปล้างน้ำนะครับถอนขึ้นมาล้างน้ำหรือไม่ได้ล้างน้ำนะครับ ตอชวนชมไม่ได้อยู่ในกระถางไม่ได้เลี้ยงนะครับ อันนี้เขาเรียกแท่นลอยพี่น้อง การนั่งแท่นลอยนะครับ ถ้าเรามีเวลาเราก็ เอาไปล้างน้ำก่อนทำความสะอาดนะครับ แล้วค่อยเอามานั่งแท่นนะครับ แล้วไปไว้ในร่มนะพี่น้องเอาไปไว้ในร่ม สัก1 อาทิตย์นะครับ1 อาทิตย์เราค่อยเอามาปลูกนะครับ เอามาปลูก มีตัวอย่างให้ดู นะครับ นี่เขาเรียกแท่นลอยพี่น้อง ต้นนี้ ได้เวลาลงดินแล้วพี่น้องครับ แท่นลอยแต่เราไม่ได้ล้างรากครับผมไม่ได้ล้างรากพี่น้อง ผมก็ ครับ นั่งแท่นเสร็จนะครับนั่งแท่นเสร็จผมถอนเลย ถอนเอาขึ้นมา เอาดินออกนะครับเอาดินออก นะครับอันนี้เขาเรียกแท่นลอยพี่น้อง เราทำไว้สัก1 อาทิตย์นะครับ แล้วเราค่อยเอาไปลงดินปลูกใหม่นะพี่น้องครับ ก็ทำได้สองแบบ แบบที่หนึ่งคือการล้างรากให้สะอาด ล้างรากเลยนะพี่น้อง ล้างรากเลย ล้างรากให้สะอาดนะครับ แต่งรากไว้ แต่งรากไว้นะ ไหนรากตรงนี้ เราตกแต่งรากเอาไว้ อย่างที่สอง นั่งแท่นเสร็จแล้วถอนขึ้นมา เอาไปวางไว้ในร่มนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปล้างรากมันน้องครับ หรือเราจะถอนไว้ก็ได้นะถอนไว้ เดี๋ยวค่อยมานั่งแท่นนะครับ แท่นลอยก็คือตอชวนชม จะไม่ได้อยู่ในกระถางนะครับ เขาเรียกแท่นลอย นะครับ แต่วิธีที่ดีพี่น้องครับ ก็คือการถอนไม้ขึ้นมาก่อน แล้วไปล้างน้ำให้สะอาด ล้างราก ล้างใบ ล้างให้สะอาดนะครับ แล้วเราค่อยมานั่งแท่นทีหลัง นั่งแท่นเสร็จแล้วก็ไปวางเรียงไว้ในร่ม ที่มีอากาศถ่ายเทนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีแสงแดดนะครับ ไม่ต้องให้โดนแดดเลย เอาไปวางไว้ธรรมดานะครับ สักหนึ่งอาทิตย์นะครับ ถ้าอยากให้ดีนะพี่น้องครับ ถอนแล้วล้างให้สะอาดนะครับ นั่งแท่นเสร็จเอาไปวางไว้ในร่ม หนึ่งอาทิตย์ ครบหนึ่งอาทิตย์แล้วนี่ ทีนี้เราจะเอาลงปลูกนะครับ เอาลงปลูก เราก็เอาปุ๋ยใส่ธรรมดาของเรานั่นแหละน้อง แล้วก็มาดูอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องครับ เรื่องของกิ่งชวนชมนะครับ กิ่งชวนชมนะครับ จะยาวหรือสั้น อันนี้กิ่งพันธุ์นะพี่น้องครับ กิ่งพันธุ์ จะยาวจะสั้นไม่เกี่ยวกันครับ ไม่สำคัญพี่น้อง เวลาเรานั่งแท่นสำคัญมากๆ คือกิ่งจะต้อง พอดีกันกับกิ่งของตอนะครับนี่ พอดีกันนะครับ ไม่ใช่ว่า ตอใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ ต้นตอใหญ่ แต่เอากิ่งเล็กๆ ไปนั่งแท่นนะครับ อันนั้นนะครับพี่น้องครับ ถ้าเราใช้วิธีนั้นนะครับ กิ่งตอใหญ่ กิ่งพันเล็กนะครับ 90% คือไม่ติด พี่น้อง จะใช้กาวร้อนหรือไม่ใช้กาวร้อนนะครับ 90% เลยนะครับ ไม่ติดแน่นอน เน่าก่อนครับ เพราะว่าเวลาเรานั่งแท่น เราจะต้องรัดยางให้แน่น แล้วดึง ลูดยางลงมานะครับ ทีนี้ กิ่งพันธุ์นี่แหละมันจะไปกดอยู่ตรงกลางพี่น้องครับ กดอยู่ตรงกลางมันยุบลงไปครับทีนี้มันจะไม่ติดให้เรานะครับ อันนั้นเขาเรียกท่อส่งอาหารนะครับแกนกลางเห็นไหมพี่น้อง เวลาเราตัด มันจะมีวงเลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นเลยพี่น้องครับนั่นคือท่อส่งอาหารนะครับ เราจะต้องหากิ่งที่มันเหมาะสมกันนะครับเหมาะสมกัน ไม่ใช่ว่า นั่งแท่น ไม่ได้ดูกิ่งเลยนะครับกิ่งใหญ่กิ่งเล็กได้หมด การเอากิ่งที่เล็กกว่าตอนะครับมันติดยากพี่น้อง โอกาสติดก็มีพี่น้องครับแต่มันติดยากนะครับ เราจะต้องเลือกให้มันเหมาะสมกันนะพี่น้อง และที่สำคัญเลยพี่น้องครับ กิ่งสั้น กิ่งสั้นก็ติดนะครับไม่ใช่ว่าไม่ติด นี่ พูดเรื่องของกิ่งชวนชม กิ่งพันธุ์นี่แหละนะครับพี่น้องครับเห็นไหมนี่ พี่น้องจะสังเกตเห็นเลยนะครับนี่ กิ่งนี้พี่น้องนี่ใบเขาปกคลุมไว้อยู่ นะครับนี่ เล็กนิดเดียวนะครับ เท่าไม้ตะเกียบพี่น้องครับไม้ตะเกียบกินก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ กิ่งพันธุ์นะพี่น้องครับกิ่งพันธุ์ และ สั้นด้วยนะครับสั้นนิดเดียวพี่น้อง ความสั้นนี่ เลยครับ พี่น้องลองไปดู ครับ เอาดอกชวนชมมาพี่น้องครับมาดูก้านดอกของเขานี่ครับ เห็นไหม ผมเอาสั้นแค่นี้เองครับ เอามานั่งแท่น ติดเหมือนเดิมนะครับติดเหมือนเดิม ทำไมมันถึงติดพี่น้อง ก็เป็นเพราะว่าผมเลือกกิ่งพันธุ์ที่มันเหมาะสมกันนะครับ ระหว่างกิ่งพันธุ์กับกิ่งตอนะครับเหมาะสมกัน แต่ถ้าผมเอากิ่ง สั้นๆนะครับสั้นแล้วไม่พอยังเล็กอีกเอามานั่งแท่น กิ่งตอที่มันใหญ่นะครับ เราไปวางไว้ตรงแกนกลาง ท่อส่งอาหารนะครับ มันก็ไม่ติดพี่น้องครับเพราะว่ากิ่งพันธุ์มันเล็ก เล็กเกินไปนะครับ ก็แนะนำนะพี่น้องครับ การเลือกกิ่งพันธุ์ ควรจะให้มันเหมาะสมกับกิ่งของตอชวนชมด้วยนะครับ เราจะให้มันเสมอกันก็ได้นะครับใหญ่เท่ากันก็ได้ อันนี้ก็ติดเหมือนกัน เราจะเอาเล็กลงนะครับ ยังเหลือช่องว่างเหมือนเรานั่งแท่นด้วยกาวร้อนใช่ไหมพี่น้อง มันจะเหลืออยู่นะครับ เราเอาแค่นั้นก็ได้ แต่ถ้าเรา กิ่งตอใหญ่เบ้อเร่อเลยแต่เอากิ่งพันเล็กนิดเดียว โอกาสติดก็ แทบจะไม่มีเลย เห็นไหมพี่น้องครับนี่ อันเนี้ย กิ่งตอ ใหญ่มากนะครับ ผมก็ต้องหา กิ่งพันธุ์ที่มันใหญ่ขึ้นมานะครับ ไม่เช่นนั้นมันจะไม่ติดเอา ตัวนี้ก็กำลังคิดจะหากิ่งมาเสริมอยู่นะครับ เหลืออีก3กิ่งนะครับ ยังต้องซ่อมอยู่ ไม่ใช่ว่าซ่อมหรอกพี่น้อง มันไม่มีกิ่งมาทำนะครับ อันนี้เป็นดอกมายานะครับดอกมายาการให้ดอกก็5ดอกขึ้นไปแหละนะครับ อย่างน้อยๆต้องมีแหละ5ดอกพี่น้อง อันนี้คือดอกชวนชม ชื่อหวานเย็นนะพี่น้อง ครับอันนี้คือดอกหวานเย็นนะครับพี่น้องครับ นี่ นะครับ ดอกหวานเย็นนะครับ แม่พันธุ์ไม่รู้ไปอยู่ไหนพี่น้องครับหาไม่เจอนะครับ น่าจะหายหมดแล้วแหละ ก็เหลือแค่นี้ เหลือ2กิ่งนะครับ สามารถตัดไปนั่งแท่นได้แล้วนะครับพี่น้องครับนี่ดอกหวานเย็นนะครับ ให้ดอก ใหญ่นะครับ มีดอกก็ประมาณ 4-5 ดอกขึ้นไปเหมือนกันนะครับดอก อันนี้ก็เป็น ดอกหวานเย็นนะครับ ก็อย่าลืมนะพี่น้องครับ นั่งแท่นนะครับมันนั่งแท่นได้หลายแบบพี่น้อง เราจะนั่งแท่นลอยก็ได้หรือเราจะไม่นั่งแท่นลอยก็ได้นะครับแต่ว่าการเลือกกิ่ง ไม่จำเป็นจะต้อง กิ่งจะต้องยาวนะครับกิ่งแม่พันธุ์ ที่เราไปหามาไม่จำเป็นต้องยาวนะครับ ข้อสำคัญจะต้อง มีข้อถี่ๆหน่อยจะดีมากนะครับชวนชม จะแตกกิ่งดีนะครับกิ่งแม่พันธุ์สั้นๆนะครับขอแค่ ให้มันพอดีกันกับกิ่งตอนะครับชวนชมก็จะติดง่ายพี่น้องครับ จะนั่งแท่นลอยหรือจะ ไม่ใช่แท่นลอย ก็ติดนะครับ แต่ถ้าเอากิ่งพันธุ์ เล็กๆมานั่งแท่น ต้นตอที่มีกิ่งใหญ่ๆนะครับ 90% เน่านะครับ ต้นนี้พี่น้องครับอยากให้มันมีดอกเต็มต้นเหมือนครั้งแรกเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่มาให้ เพราะว่ามันเป็นไม้ปลูกใหม่นะครับ มีปุ๋ยมีดินกินพี่น้องครับเพียงแต่ว่าระบบรากฝอยเขาครับ ที่ผมหุบรากเข้ามาหา เข้ามาข้างในนะครับ เพื่อให้รากมันดิ่งลงอย่างนี้ไม่ให้มันแผ่ออกนะครับ ระบบรากฝอยเขายังไม่ดีพอครับพี่น้อง แต่ต้นนี้ในอนาคตสวยแน่นอนนะครับ การันตีได้เลยต้นนี้ นะครับ พิเศษด้วยพี่น้องครับโคนคู่นะครับ ถือว่าสวยพี่น้องนะครับ ไปแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวจะเก็บไม้ด้วยนะครับฝนน่าจะมาแหละวันนี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ